สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องมาวินเชียงกงของเรานะครับ พิกัดวันนี้ก็มาซื้อรถตามเคยครับผมเป็นรถบัสโรงเรือนครับผม เหลือ2คันนะครับ จะเปลี่ยนรถบัสออกเป็นรถปิกอัพอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้เหลือ2คันครับจะเอาปิกอัพมาวิ่งแทนเหมือนกันกับ2คันนี้ครับผม น่าจะเป็นคันแรกคันไหนคันแรกคันไหน คันนี้ป่ะ พอเพิ่นอยู่ป่ะ โอเคครับผม ก็ความยาวของรถก็จะประมาณ7เมตรนะครับ7เมตรประตูขึ้นลงหน้าหลัง2ทางนะครับผม ทะเบียนเป็นป้ายขาวครับรถส่วนบุคคลนะครับผม ประวัติรถคันนี้ก็น่าจะซื้อมาจากผมนะครับได้ประมาณ10 ว่า10 ปีแล้วพอพี่เอ็น ห้าเอ็น พ่อ10 ปีไป7 ปีมาซื้อมาตอนนั้นผมคันเนี่ยแต่ว่าตัวถังเนี่ยไปซื้ออยู่อีกร้านนึงเนี่ยเนาะ ครับผม เห็นว่าทำเครื่องใหม่แล้วเนาะ ทำเครื่องใหม่แล้วครับผม ผมพาขึ้นไปดูเครื่องยนต์ก่อนก็แล้วกัน โอ้วันนี้ผม เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมานะครับผม กล้องเครื่องนี้มันจะไม่ชัดเท่าอีกเครื่องหนึ่งนะครับถ้ามันภาพไม่ชัดเจนผมก็ต้องขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับผม ห่างจากร้านเราก็ประมาณ 7-8 กิโลครับ ก็จะปูด้วยพื้นเหล็กครับผมทะเบียนขาดปะ
บ่ขาด
ทะเบียนว่าขาดเลยปูด้วยพื้นเหล็กเนาะ
รถใส่งานประจำ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 25 26 27ก็จะประมาณ30ได้เนี่ยถ้าเด็กหน่อยเนาะ
30
พัดลมมีทั้งหมดก็ประมาณ4ตัวติดวัดวะเอ็น
ติดมัด
เครื่องฟิตไหมเนาะ
เครื่องฟิตใหม่ เครื่องเงียบเลย
นั่นปะ ฟิตหายอยู่ตัวเดียวนี้ <laughs> เดี๋ยวผม แบตเตอรี่2ลูกนะครับขอเครื่อง นี่มาน้ำเติมเต็มแล้วปะ
อ้าวเต็มแล้ว
น้ำ ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu 6 สูบ 6BB1 นะครับผม ให้มันล่างออกกันดีบนฟ้าดำด้วยฟ้าสมเลย145แรงม้านะครับตัวนี้ เกียร์น่าจะชนเป็นเกียร์ฮิโน่มาเลยเนี่ยเบิ่งจากสถานการณ์ พอใหญ่นั่นเล่าว่าเป็นเกียร์เสียเรียบ <laughs> ครับ ลองเครื่องมึงเลยก็ได้ครับลองเครื่อง ก็ป๋าเอ็นเหมือนเดิมครับ ผู้พามาล่องเครื่อง อันดับแรกเลยหลังจากที่สตาร์ทเครื่องเราจะ ดูหม้อน้ำนะครับการทำงานของหม้อน้ำเร่งเครื่องเบื้องเลยไอเอ็น เร่ง โอเคนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าเครื่องมีไอไหมนะครับ อู้ ไฟไหนเอ็น บอกเนี่ยครับว่า ตัวนี้เห็นจะ ฟิตเครื่องมาใหม่นะครับคันนี้ฟิตเครื่องมาใหม่ หมดบักหลายหมื่นเลยเปลี่ยนลูกเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนแล้วนะเอา เร่งครับ เร่ง ภาพเบา โอเคนะครับเครื่องดีไม่มีไอครับ น้ำมันเครื่องก็สีดำปกตินะครับผม น้ำไม่ดำเครื่องดีนะครับเกียร์ดีวะเอ็น
อันนี้
เกียร์ดีหาเกียร์วะ
บล็อกเกียร์
6 เกียร์ EH 700 เกียร์ฮิโน่เลย
พี่น้อง
ปิดเลยกันเลย แสดงว่าเที่ยวนี้ทำมาหายอยู่ เครื่องดีอยู่ แมนวันนี้มันจะเป็นว่าเครื่องเฮ็ดมาใหม่ แมนว่า
นี่ข่อยคุ้มเองเลยได้ตัวนี้คุ้มรถเองเลย
หลังจากที่ผมไปซื้อขนาดแรกนะ
คือข้างเล็กข่อยคุ้มเองเลย
นั่งเป่าเลย
เอาเลย
มันจังได้
จังไง
ดับเลยก็ได้ครับเครื่องดีครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูช่วงล่างครับผม ตัวนี้เป็นคานหน้าของฮีโน่นะครับเป็นคานหน้าของฮีโน่นะครับ FB FC นะครับผมเป็นคัสซีของฮีโน่ KM 350นะครับ KM 350สภาพยางน้ำหน้าด้านซ้ายพอใช้ได้นะครับ ทะเบียนรถยังไม่ขาดนะขาด31 ธันวา 2566ครับผม ส่วนบุคคล สภาพยางด้านขวาล้อหน้าก็ สภาพพอใช้ได้นะครับใช้เป็นยาง825ขอบ16ครับผม คือมีห้อยเปลี่ยนล้อไหมวะ <laughs> ซับยางวะ ซับใส่กันนั่นเต แต่ว่าเฟืองท้ายนี่เปลี่ยนเป็นของ Isuzu F หรือว่า Hino เนี่ย โลโก้ไปใส่นะ เป็นเฟืองท้ายของ Hino FC นะครับเป็นเฟืองท้ายของ Hino FC นะครับตัวนี้เป็นของ Hino F นะครับ ใช้เป็นยาง825ขอบ16สภาพยางหลังเส้นนอกไม่สวยนะครับเส้นในพอใช้ได้นะครับ อ๋อนี่วันแล้วสับใส่คันนี้ก็ซื้อมานะผมเนี่ยเนาะ ตอนรถตีเทิร์นเนาะ สภาพยาง6เส้นก็คือ พอใช้ได้ประมาณ3เส้นไม่สวย3เส้นนะครับแต่ว่าเป็นเฟืองท้ายของ Hino FC นะครับผม คัสซีสวยครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมดูรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะไปคุยราคากับผอ.ดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปนะครับว่าตกลงราคากันได้หรือเปล่านะครับผม ไปคุยราคากันครับ ก็สรุปนะครับผมสรุป ราคาตกลงกันได้นะครับผม จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับผมก็จะให้ป๋าเอ็นขับไปส่งเหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็กลับมาส่งป๋าเอ็น เหมือนเช่นเคยครับผมก็สรุปนะครับผมรถบัส7 เมตรคันนี้เป็นรถบัสพัดลมนะครับผม เป็นช่วงล่างของ Hino F ทั้งคันนะครับผมเป็น Hino FC ทั้งคันเป็นเครื่องของ Isuzu 6 สูบ 6 BB1 เป็นเกียร์ของ EH 700นะครับผม6เกียร์เดินหน้า เป็นคัสซีของ Hino KM นะครับทะเบียนไม่ขาดนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับผม ระบบพวงมาลัยโทษทีครับลืมดูเป็นระบบพวงมาลัย power นะครับเป็นระบบพวงมาลัย power ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ก็ รบกวนโทรมาสอบถามผมได้นะครับ รถพร้อมใช้นะครับคันนี้สภาพยางก็ตามที่รีวิวเลยนะครับสภาพรถก็ตามที่รีวิวเลยหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับเรื่องราคาต่อรองกันได้นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆก็รบกวนโทรมานะครับผม แล้วก็ อยากไปทำร้านอาหารร้านกาแฟก็ได้นะครับร้านตัดผมร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือว่าอยากไปวิ่งนักเรียนก็ได้นะครับผม ไป อันนี้ป๋าเอ็นจะขับไปส่งเรานะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาส่งป๋าเอ็นครับผม เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ยกก็ยกแยกก็แยกนะครับผม ได้หมดนะครับถ้าสดชื่น ไป ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับ